อ่ะ นี่ยกมาไว้ตรงนี้ไว้ตรงไหน ไว้ตรงไหนไว้ตรงไหนโอเค
ตรงนี้เลยดีกว่า
ไป
ระวังเฮ้ยไม่
ทำไม
ได้เปล่าได้เปล่า
ได้ เดินไปเลย ไม่พันหรอก อ่ะ
เดินมาอีกเดินมาอีก
เอาไป ไปเลยไปแล้วครับทุกคน โอเค
โอเคครับ
โอเค
ก็
พร้อม
มา นี่
อือฮะ เดี๋ยวเดินซ้าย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 มายาวเกิน เนี่ยทุกคนเคลียร์เลยนะ ว้าว
เอาบุ้งกี่มาครับ
ได้ไป หรือว่าเราเอาไม้ไว้ตรงนี้มั่งดีกว่า นี่ไว้ตรงนี้เลย นี่เดี๋ยวผมจะไว้ไม้ตรงนี้นะฮะ ทุกคนได้ยินผมไหมอะฮะ ก็สายมันพันไปหน่อยนะฮะทุกคนสายมันเยอะ โอเคมานู่น
นู่นนู่นนู่น
โอเคไป
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
เนี่ยครับผมนี่เป็นน้องนะฮะ นี่ก็กำลังเขี่ยอยู่นะฮะผม เอาให้เรียบเลยเอาให้เรียบ นี่มี่อาหมีนี่ นี่อยากให้เห็นหินใช่ป่ะนี่มี่ยกอย่างเงี้ยมาดู นี่นี่ อยากเรียนรู้มานี่ เขายกอย่างนี้นี่ นี่มี่ถ้าอยากเห็นหน้าอย่างนี้นี่
นี่ครับมาแล้วครับ
เนี่ยฮะพร้อม ไปแล้วฮะทุกคน เอาตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้ครับตรงนี้ครับ เราเขี่ยเองนะครับ
เอาสายยางออก เย้ เย้ ไปเริ่ม นี่ฮะทุกคน ดูซ้ายมือ เนี่ยฮะ ว้าว วันนี้รับหน้าที่เป็นในนั่นนะคนยกครับผมวันนี้เป็นคนเขี่ยนะฮะ อย่าลืมกดใช้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไป โอเคพอเยอะเกินเยอะเกิน เขียนเลยเขียนเลย สวย โอเคเขี่ยตรงไหนที่มีหลุมนะ โอเค มา ต่อเลย โอเค ออกเลย ต่อเลยนะทุกคน มาบุ้งกี่บุ้งกี่มา เอาอีก เอาอีก พอแล้วโอเคมา โอเคเริ่ม เขาถ่ายอย่างนี้เลยแหละ ไป ได้ยัง เดี๋ยว พอเยอะเกิน เอาตรงไหนอะ
นี่ครับตรงนี้ครับ
โอเค หันกล้องมาดิหันกล้องมาหน่อย
ตรงนี้ครับสายมันจะพันสายไม่เป็นไร
นะครับ
เห็นแล้วครับเห็นแล้ว โอเคครับตอนนี้ก็กำลังจะเทกัน
เรียบร้อย
โอเคครับ
เดี๋ยวได้เลย โอเค ว้าว โฟกัสด้วยฮะโอ้โห มาช่วยเหยียบ อ่ะ ไม่โดนละ ได้ยัง ได้แล้วโอเค
ฝากไปกดติดตามช่อง Free Fire Gamer นะครับ
โอเคฮะ ตรงนี้ก็เกี่ยวทำเกี่ยวกับไอ้นี่ฮะผมเป็นช่องใหม่ฮะก็เลยไม่รู้ว่าจะคิดชื่อช่องอะไรต้องคิดชื่อช่องนี้นะฮะทุกคน เพราะผมก็ไม่รู้ว่า
ให้ตรงนี้ก่อน
นั่นนะฮะผมว่าเขาชื่ออะไรนะฮะ แล้วผมคือเขียนภาษาอังกฤษไม่เป็นไง คือเลยก็ต้องตั้งมั่วๆไปดูกันเลยป่ะ
ดูกันเลย
ต่อ มายกมา
เดี๋ยวตรงนี้นะครับ
มาแล้วทุกคนโอ้โหหนักหนักหนักโอ้โห
ตรงนี้ครับตรงนี้ครับ
โอ้โห โอ้กล้องไม่เห็นเลย
เทเลยครับเทเลยครับ ไปเอากล้องมาตรงนี้ครับ
อ่ะฮะหมุนมาเลย หมุนมาดิไม่ต้องยกอะหมุนมาหมุนมา
นี่ครับนี่ครับ
เนี่ยโอเคเห็นไหม เห็นไหม
เห็นแล้วครับ
เฮ้ ตอบเลยเฮ้ย มาแล้วฮะทุกคน โอเค สุดยอดเลย โอ เค สุดยอด โอเคไหม
ไปครับ
โอเคเหยียบด้วยเหยียบ
Okay.
ให้มันเสมอ
นี่ครับ
โอเค
ไปต่อกันนะครับ
ไปต่อเลยมาทำ เดี๋ยวไปดูนี่กันเลย ว้าว โอเค โอ้ทางสวยเลยทุกคนว่าสวยไหมคอมเมนต์ด้วย
คอมเมนต์ด้วยนะครับ
คอมเมนต์ด้วยนะ โอเค เฮ้ยสายไม่โอ้โหยาวไปแล้ว เก็บก่อนทุกคนเกะกะ โอเค มาเดี๋ยวรับหน้าที่เป็นคนแนะนำเอง ไปดูทุกคนไปดูตรงนู้นกันดีกว่า นี่ฮะทุกคน โอเคทุกคน เสร็จยัง
ยังครับ
โอเค เสร็จแล้วพร้อมนะ
เสร็จแล้วครับ
โอเค
มาเลยครับจังหวะนี้ครับ
โทษที ไม่หล่นเลย โอเค ว่าไงเป็นไงมั่งฮะ
ได้นะครับ
โอเค โอเคโอเค ได้ไหมพูดหน่อยพูดหน่อย
ได้ครับได้ครับ
โอเค สุด เลอะเลยทุกคนไม่เหมาะเลย <laughs> เลอะไหมก็เลอะฮะเดี๋ยวไปอาบน้ำ ไม่เป็นไรไปแล้วฮะทุกคน
แล้วครับเมื่อวานครับ
โอเคฮะสวย สวยเลยแล้วคน สวยเลยทุกคน โอเคไหม ว้ามาเลยทุกคน ไม่ได้ใส่ไม้แล้วนะทุกคนเกะกะ เลิกเลย
ใช่ครับ
ใช่ฮะเกะกะนะทุกคนเดี๋ยวจอบมันจะพันสายขาดใช่ไหมทุกคน
ใช่ครับ
มาเลย สวยมากเลยทุกคนรู้สึกนะ
เดี๋ยว EP ต่อไปเดี๋ยวจะรีวิวห้องครัวให้ดูครับ
โอเค
แล้วมีสระน้ำด้วยนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ฝากติดตามด้วยนะฮะผมใครไม่ลืม เดี๋ยวช่องวันนี้นะครับผมเดี๋ยวค่อยไว้ที่หลังนะครับผม
ได้ครับ
เดี๋ยวถ้าผมคิดชื่อช่องได้แล้วนะครับผมจะมาฝากให้ทุกคนฝาก
จะมาแนะนำตัวให้ดูนะครับ
กดไลค์ให้เขาด้วยนะครับผมก็38 sub เองนะครับผม นี่ครับผมนี่มี4 sub นะฮะแต่คนนี้เขาก็เก่งนะครับผม อ่ะโอเคไหมโอเค โอเคอยู่โอเคอยู่
ได้นะครับ
โอเคโอเคได้ได้ได้
นะครับ
ได้เลยได้เลย ไป
นะครับ
ได้ไหม ได้ใช่ไหม โอ้โห แรงไป ถูกยัง
เสร็จแล้วนะครับ
เสร็จแล้วนะฮะไป
ครับดูกันเลยนะ
นะครับ
เลื่อนเลยนะครับ
โอ้โหมาบัง ทุกคนชมเลยฮะ โทษนะครับผมที่มาบังโอเค ไปเลย
ยกเลยนะครับ
ยกเลยเลยยกเลย ทุกคนโอ้โห หนักไปใช่ไหม
ครับ
โอ้โหมาน้อยๆก็ได้
เอาไหวครับ เกียร์นะครับ
ยอดเลยทุกคน โอเคไหม
โอเคครับ
โอเค โอเคโอเคอยู่
โอเคครับ
แกสวยมากเลย
นี่ก็จะ เป็นที่คนดูคุ้นเคยครับ
ฮ่าฮ่า โอ้โห โอ้โหหนักแน่นฮะทุกคน พอแล้วก็ได้เยอะไป
นี่ครับ ทำคนนี้แล้วนะครับ
ครับผมเริ่มเลยฮะ หันกล้องมานะ
โอเคครับ
หันกล้องมาเลย
หันแล้วครับ
โอเคหันไปฝั่งนู้น มานะมานะ
เดี๋ยวมาเดินแล้วครับเดินแล้วครับ
เลอะเลย
เลอะเลยนะครับพี่ชาย
โอ้โห เลอะเลยฮะจบเลย ไปดูคนเขี่ยกันเลยฮะ โอ้สวยมากฮะ โอเคครับผม
บริเวณ
เดี๋ยวคลิปนี้นะฮะผมจะจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะผมเดี๋ยว
ครับรอต่อ EP หน้านะครับ EP 2 นะครับ
นะฮะ นี่นะครับผม เดี๋ยวก่อนจบนะฮะผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูฝั่งนู้นที่ผมถมกันนะฮะผม
ใช่ครับ
ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับตรงนี้ครับ
ตอนนี้นะฮะผม มาถึงแล้วฮะ
มาถึงตรงนี้แล้วครับที่ผมถมกันนะครับ
มาถึงแล้ว มา ถมกันนะฮะผม
เมื่อวานเลยนะครับสดๆร้อนๆนะครับ
ครับผม โห โคตรสกปรกเลยทุกคน
นี่นะ นี่ครับ
มีอะไรมาอึมั่งก็ไม่รู้นะ ว้า
ไม่รู้นะครับมีแต่ขี้ไก่ขี้แมวนะครับ เมื่อวานกำลังสกปรกนะครับ
ไปไปถอยถอยถอย สกปรกมากนะฮะทุกคน
ใช่ครับ
มันเลยไม่ได้นะทุกคน ไป ขอ
คลิปนี้ก็จบไว้
คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม
เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ